ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง kwangtarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงความรักของชาวธาตุน้ำค่ะ ธาตุน้ำมีราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกนะคะ สามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างค่ะ เป็นการนับแบบตะวันตกนะคะ ในคลิปนี้เป็น Timeless ค่ะ ก็คือดูเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ แล้วก็เฉพาะเจาะจงไปในความสัมพันธ์ที่กำลังมีปัญหากันอยู่นะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่จบลงกันไปแล้ว แต่ว่ายังวนเวียนกันอยู่ในชีวิตอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถมาดูในคลิปนี้ได้นะคะ ดวงในคลิปนี้ก็จะเป็นดวงโดยรวมเหมือนเดิมค่ะ ไม่ได้อ้างอิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดังนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็เป็นไปได้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ส่วนท่านใดที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวกวางนะคะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ กวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะ แล้วก็รายละเอียดการดูดวงต่างๆ ก็จะอยู่ใต้คลิปนะคะ กดคำว่าเพิ่มเติมลงไปเรื่อยๆเลยนะคะ ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามกวางด้วยค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ความรักแล้วก็ปัญหาที่เกิดขึ้นในตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ถ้าสถานการณ์ความรักที่กวางเปิดขึ้นมาค่ะ ตรงกับคุณอย่างน้อย1เหตุการณ์2เหตุการณ์นะคะ คุณก็สามารถดูคลิปนี้ได้จนจบทั้งคลิปเลยค่ะ แต่ถ้าไม่ตรงไม่เป็นไรค่ะ ก็ไปดู EP อื่นๆก็ได้นะคะ เพราะว่ากวางทำหัวข้อนี้เอาไว้หลาย EP พอสมควรนะคะ อ่ะ มาดูกันต่อค่ะ มีไพ่ เด็กถือเหรียญนะคะ คนที่คุณคุยอยู่ค่ะ อาจจะเป็นชาวธาตุดินนะคะ ธาตุดินก็มีราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันค่ะ ไพ่ใบนี้อาจจะมาบ่งบอกว่าคนที่คุณคุยอยู่ หรือว่าคนที่คุณคบอยู่เนี่ย ออกแนวแบบมีอีโก้เยอะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่ไม่รู้จักโตก็เป็นไปได้นะคะ ยึดถือความคิดของเขาเองเป็นหลัก นะคะ มีความดื้อด้าน มีความหัวแข็งนะคะ ถ้าคุณมีเรื่องทะเลาะกันเกิดขึ้นเนาะ เขาก็จะคิดแล้วว่าเขาถูก แบบนี้นะคะ มันก็อยู่ด้วยยากอะค่ะนะคะ มาดูต่อค่ะ มีไพ่ King of Wands ค่ะ คนที่คุณคุยอยู่นะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟค่ะ ธาตุไฟก็มีราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูค่ะ ดูแล้วนะคะ จากไพ่ใบนี้ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่บ้างานมากก็ได้ค่ะ ทำให้คุณสองคนเนี่ยไม่ค่อยมีเวลาจูจีกัน ไม่ค่อยมีเวลา โรแมนติกด้วยกันนะคะ ทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันห่างกันออกไปนะคะ ต่างคนต่างไม่ใส่ใจก็เป็นไปได้นะคะ หรือว่าเขาคนนี้ค่ะ มักจะเอาอารมณ์ที่งานเนี่ย โกรธเกรี้ยวอะไรแบบนี้นะคะ เอามาใส่ที่คุณก็ได้นะคะ กลับบ้านมาแทนที่จะเป็นเรื่องภายในบ้านเนอะ ก็ไม่ได้มีเรื่องภายในบ้านเลยก็เอาเรื่องอะข้างนอกเนี่ยเอามาใส่ในบ้านนะคะนะแล้วเราเหมือนเป็นถังขยะรองรับอารมณ์เขาแบบนี้ก็ได้ทำให้คุณรู้สึกว่า ไม่ไหวแล้วนะกับความสัมพันธ์นี้นะคะเบื่อคนคนนี้มากๆเลยนะต่อมาค่ะมีไพ่7ดาบนะคะความรักความสัมพันธ์เนี้ย อาจจะไปเจอใครสักคนหนึ่งที่เขามีเจ้าของอยู่แล้วก็ได้นะคะ แล้วก็หรือไม่นะหรือไม่ก็อาจจะเป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบที่คุณสองคนต้องแอบคุยกันนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ในที่ทำงานก็ได้ค่ะ อาจจะเป็นในองค์กรนั้นไม่โอเคกับการที่มีความรักความสัมพันธ์ทำให้คุณต้องแอบคุยกันแอบคบกันนะคะ คุณก็อาจจะรู้สึกว่าไม่อยากแอบอีกแล้วอ่ะ อยากแบบเปิดตัวเป็นตัวจริงก็ได้นะคะเพื่อที่จะเขาเรียกว่ากำจัดคู่แข่งอ่ะคนที่เข้ามาพูดคุยกับเขาอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะหรืออาจจะเป็นในลักษณะที่ว่า คุณกับเขาเนี่ยคบกันคุยกันแต่เขาก็ แอบไปคุยกับคนอื่น แอบไปคบกับคนอื่นนะคะซึ่งเป็นอะไรที่มันไม่ตรงไปตรงมาแล้วก็ดูแล้วเลวร้ายพอสมควร ต่อมาค่ะเป็นไพ่ Queen of Swords ค่ะคนที่คุณคุยอยู่นะคะอาจจะเป็นชาวธาตุลมค่ะธาตุลมก็มีราศีกุมราศีมิถุนแล้วก็ราศีตุลค่ะหรือว่าคนคนนี้นะคะอาจจะเคยมีครอบครัวมาแล้วนะคะผ่านการหย่าร้างมาแล้วนะคะเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะ ดูจากไพ่ใบนี้นะคะแล้วก็ไพ่ก่อนหน้านี้7ดาบนะคะ กวางคิดว่า บางคนเนี่ยอาจจะเจอในรูปแบบที่ เขาเนี่ยยังติดต่อกับคนเก่าๆอยู่ บอกว่าเลิกลาแล้วนะ เลิกแล้วจริงๆเลิกแล้วจริงๆสุดท้ายแล้วติดต่อกันอยู่ค่ะนะคะพูดคุยกันเลยมาเจอหน้ากันเลยเป็นไงเราปวดใจไหมปวดใจเนาะมันก็เลยเป็นปัญหาในความสัมพันธ์ใช่ไหมคะนะ หรือไม่ค่ะนิสัยของเขาคนนี้ที่คุณคุยอยู่ค่ะมักจะเกรี้ยวกราดเสมอเลย นะคะ แล้วก็มักจะพูดจาแบบร้ายกาจทำให้เรารู้สึกเฮิร์ตอ่ะอีคนพูดมันอาจจะไม่คิดก็ได้เนอะแต่อีคนฟังนี่คือ นอนร้องไห้กอดหมอนข้างไปแล้วนะคะขี้มูกโป่งไปเลย เจ็บช้ำน้ำใจมากแล้วเราก็รู้สึกว่ามันจำอ่ะคำพูดเหล่านี้มันจำเนอะ จำไม่ลืมเลยก็ได้นะคะต่อมาค่ะมีไพ่9ดาบค่ะคุณอาจจะรู้สึกได้ค่ะว่าเขาคนนี้นะคะมีเรื่องราวที่ซ่อนอยู่เรื่องราวที่ปิดบังอยู่นะคะแล้วคุณก็ทำให้คุณคิดเยอะคิดมาก แล้วก็คอยหาว่าเรื่องเหล่านั้นมันคืออะไร นะคะก็ทำตัวลับๆล่อๆอะไรแบบนี้นะคะมาดูกันต่อว่ามีปัญหาอะไรอีกบ้างนะ Hierophant ค่ะ ตามด้วยเด็กถือถ้วยค่ะ เขาคนนี้นะคะออกจะแนวรูปแบบแบบ พอเรื่องมันใหญ่โตมโหฬารแล้วเนาะ เขาก็จะแบบเนียนๆมาทำเหมือนแบบขอโอกาส มาอ้อนทำดีพาคุณไปทานข้าวนอกสถานที่หรืออะไรแบบนี้ค่ะมาอ้อนพยายามมาขอโทษหรือแบบนี้นะคะเสมอแต่ว่าคำขอโทษนั้นน่ะมันขอโทษบ่อยมากอ่ะ คุณก็ให้โอกาสเขาบ่อยเช่นเดียวกันนะคะคุณให้โอกาสเขาแบบว่า1ทีละ2ทีละ3ทีละนะคะ จนคำขอโทษเขาอ่ะมันใช้จนเปลืองไปหมดแล้วนะคะ นะเนี่ย1เหรียญ1เหรียญคือการให้โอกาสค่ะตัวคุณก็ยังคงให้โอกาสเขาอยู่เนาะมันมีเรื่องราวมากมายมีปัญหาอะไรมากมายเข้ามาในหัวสมองคุณในเรื่องราวของชีวิตของคุณเนี่ยแหละ สักพักคุณตัดจบอีกละ โละปัญหานี้ทิ้งโอเคไม่เป็นไรฉันให้โอกาสเขาเดี๋ยวฉันกับเขาเนี่ยนับหนึ่งใหม่ นะคะมันจะเป็นในรูปแบบนี้เนาะนะคะดังนั้นเนี่ย ใน EP นี้กวางมองว่าตัวคุณเนี่ยค่ะยังอยากให้โอกาสเขาอยู่นะดังนั้นกวางก็จะโฟกัสไปที่ว่าความรักความสัมพันธ์นี้ทำยังไงให้มันดีขึ้นนะ มาดูกันต่อนะคะว่า ความรักความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อแล้วก็ทำยังไงให้มันดีขึ้นให้ไพ่แนะนำมานะคะแล้วก็ความคิดความอ่านของเขาที่อยากรู้ว่าจริงจังอยู่หรือเปล่าหรืออะไรแบบนี้นะคะมาดูกันค่ะใบแรกนะคะเป็นไพ่ สองไม้ค่ะ ไพ่บอกว่าช่วงนี้ให้พักหายใจนิดนึงถอยออกมานิดนึงนะคะนะถอยมาเยียวยาจิตใจตัวเองดูแลจิตใจตัวเองนะคะหรือว่าลองไปเที่ยว นะลองไปช้อปปิ้งลองไปทำอะไรคนเดียวดูก่อนบ้าง นะเพราะเมื่อก่อนเนี่ย คุณมาเป็นแพ็คคู่เนาะไปไหนก็จะไปด้วยกันนะคะแต่ตอนนี้อาจจะลองทำอะไรคนเดียวดูก่อนบ้างนะคะเพื่อเยียวยาจิตใจตัวเอง มาดูต่อนะคะไพ่ Strength ค่ะ ความรักความสัมพันธ์เนี้ยกวางคิดว่ามันตัดกันไม่ขาดหรอก ทั้งสองไม้ขึ้นมาแล้วก็ Strength ขึ้นมานะ เขาเนี่ยถามว่าอาจจะห่างออกไปแต่ว่าก็ยังคงคอยดูคุณอยู่ว่าเอ๊ะคุณเป็นยังไงบ้างทำอะไรอยู่นะคิดถึงเขาหรือเปล่าอาจจะมาส่องคุณตามโซเชียลเน็ตเวิร์กนะคะหรืออาจจะไปหน้าบ้านคุณเลยก็ได้ อาจจะไปถามเพื่อนคุณว่าตอนนี้คุณเป็นอย่างไรนะคะเพราะจำได้ไหมว่าไพ่สถานการณ์ขึ้นมาเขามักจะมาขอโทษและคนนี้เป็นคนที่ดูจังหวะได้ดีอ่ะ รู้ว่าเวลาไหนควรจะเข้ามาขอโทษ นะคะ นะ ไพ่ยังขึ้นไพ่ Strength เนี่ยก็คือการ ติดต่อกลับมาการวนเวียนอยู่ในชีวิตของกันและกันนะคะตัวเขาเองก็ขาดคุณไม่ได้แล้วคุณเองก็ยังรู้สึกว่าต้องการเขาอยู่นะคะอันนี้กวางอ่านไพ่ไม่ได้เอาใจใครนะ คืออ่านไปตามไพ่นะคะถ้าเกิดกวางแบบบิดพิ้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะเป็นกรรมต่อกันนะคะดังนั้นก็จะอ่านไปตามนี้นะคะ เพื่อแสดงความจริงใจให้กันเนาะ มาดูกันต่อค่ะมีไพ่7เหรียญค่ะ7เหรียญ7เหรียญเนี่ยกวางคิดว่าอาจจะหมายถึงตัวคุณเองนะคะที่ในช่วงนี้ เหมือน พักมาเยียวยาจิตใจตัวเองแล้วก็คิดทบทวนนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้นะคะกวางขอขยายไพ่7เหรียญหน่อยค่ะว่า7เหรียญหมายถึงอะไรนะคะ เด็กถือดาบค่ะ แล้วก็ Queen of Pentacles ตามด้วย High Priestess ค่ะขออีกหนึ่งใบค่ะ เหมือนตัวคุณเนี่ยบางทีนะตอนนี้ค่ะคิดเนาะทบทวนว่าความสัมพันธ์นี้มันให้อะไรกับคุณบ้างหรือเปล่านะคะหรือคุณกำลัง ไปสืบก็ได้นะ ไปสืบเรื่องราวของเขาค่ะว่าเขาปิดบังซ่อนเร้นอะไรหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะนะมันเป็นไพ่ของการคิดเยอะคิดมาก นะอย่าเพิ่งไปคิดเยอะคิดมากค่ะนะคะดูไปก่อนเรื่อยๆมาดูกันต่อค่ะ5ถ้วยอ่ะ5ถ้วยมาแล้ว5ถ้วยเป็นสัญญาณว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ยยังคงไปต่อได้นะ ยังคงไปต่อได้ เพียงแต่ คุณต้องปล่อยวางเรื่องเก่าๆเพียงแต่คุณต้องปล่อยวางเรื่องที่คุณคิดอะเมื่อกี้ที่กวางบอกเรื่องที่คุณคิดเยอะคิดมากอะ ทำได้ไหมอะถ้าทำได้ก็ไปต่อได้ถ้าทำไม่ได้มันก็จะมีปัญหาแบบนี้เดิมๆซ้ำๆเดิมๆซ้ำๆคนที่เจ็บมากที่สุดคือตัวคุณเอง นะคะเขาว่าไม่ได้คิดอะไรหรอก ตัวคุณเนี่ยคิดเยอะ นะความสัมพันธ์นี้ยังไปต่อได้แต่เราต้องปล่อยวางเรื่องราวเก่าๆเรื่องราวที่เรารู้สึกว่า เขาปิดบังอะไรเราอยู่ปะวะ อะไรเงี้ยถ้าเกิดว่ายังไม่มีหลักฐานยังจับไม่ได้ก็อย่าเพิ่งคิดนะคะ มาดูกันต่อนะมีไพ่2ดาบเนี่ยเห็นไหมเป็นไพ่ของความคิดเยอะคิดมาก นะ แล้วไพ่2ดาบ2ไม้ Strength นะคะกวางคิดว่าเป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าเขาคนนี้ยังคงเป็นห่วงคุณอยู่นะ แล้วก็รอจังหวะเวลาในการที่จะเข้ามาพูดคุยกับคุณ นะคะ ต่อมาค่ะแล้วก็ตามด้วย3ไม้ค่ะ3ไม้นะคะอาจจะหมายถึงว่าณตอนนี้ค่ะอาจจะบางคนเนอะบางคนอาจจะ move on หรือบางคนอาจจะมีการรอนะคะบางคนอาจจะรอความสัมพันธ์นี้ให้กลับมาก็เป็นไปได้นะคะนะหรือว่า เขาอาจจะรอจังหวะเวลาที่คุณแบบ รู้สึก calm down ลงแล้ว ก็ได้นะคะ นะ มาดูต่อ Tower เห็นไหมเขารอจังหวะเวลาจริงๆด้วยค่ะ นะตอนนี้บางคนอาจจะแบบเพิ่งเกิดเรื่องเพิ่งมีปัญหาใช่ไหม เนี่ย แล้วก็ตุ้มตามกันไปแล้วนะคะทะเลาะกันแบบว่าโอ้โหบ้านแตกกันไปเลยนะคะเนี่ย ฟ้าผ่าเลย เขาก็คงรอจังหวะเวลาในการที่จะเข้าหาคุณนะคะ ขอดูหน่อยค่ะไพ่ความรักความสัมพันธ์เนี้ยให้มาย้ำอีกทีนะว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ยยังไปต่อได้หรือเปล่า นะคะ8ไม้ค่ะไปต่อได้นะ ไปต่อได้นะคะ นะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นกวางขอย้ำนิดนึงนะคะขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของแต่ละคนนะคะขึ้นอยู่กับดุลพินิจของแต่ละคนว่ายังโอเคกับตอนนี้อยู่หรือเปล่า อยากให้โอกาสเขาอยู่หรือเปล่า ถ้าไม่ให้โอกาสเขาแล้วถ้ารู้สึกว่าอยากที่จะมาโฟกัสที่ตัวเอง move on ไปเลยค่ะ move on ไปเลยไม่ต้องมาดูดวงเลยไป move on เลยนะคะ ขอดูต่อนะคะว่าณตอนนี้ค่ะเขาคิดยังไงนะคะ10เหรียญค่ะคิดถึงค่ะ คิดถึงช่วงเวลาที่เคยมีกันและกันนะคะแล้วก็อยากให้ความรักความสัมพันธ์นี้กลับมาเป็นเหมือนเดิม10เหรียญนั้นมันคือไพ่ครอบครัวเนอะไพ่ของคู่อ่ะไพ่ของการกลับมาอยู่ด้วยกันค่ะ เขา นึกถึงช่วงเวลานั้นนะคะ ที่กวางพูดแบบว่าแล้วแต่ดุลพินิจ ของแต่ละคนเนี่ยก็อาจจะหมายถึงว่า เพราะบางคนเนี่ยเรื่องราวมันอาจจะเลวร้ายแบบสาหัสสากรรจ์มากๆนะคะแล้วตัวคุณอาจจะทำใจไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยมันก็ควรที่จะ move on เนาะ นะ ต่อมาค่ะ มีไพ่หนึ่งไม้ค่ะ ไพ่บอกให้รอเวลาค่ะรอเวลานะ มีโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่อีกครั้งนะคะไพ่เลขหนึ่งคือการเริ่มต้นใหม่นะคะเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง กวางขอดูหน่อยค่ะว่าณตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างคะ นะคะ5ดาบนะคะ Hermit นะ แล้วก็ Queen of Wands ค่ะเขารู้สึกคิดถึงค่ะแต่ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีนะคะ เขาแสดงออกไม่เป็นเป็นคนหัวแข็งเป็นคนแบบปากร้ายนะคะมักจะแสดงออกอะไรที่แบบ ดูแลโหดร้ายอ่ะ ทำร้ายจิตใจคุณนะคะดังนั้นเขาก็ไม่รู้วิธีการที่จะเข้ามาแบบ ทำไงให้คุณแบบรู้สึกดีขึ้นก็ได้นะคะ กวางขอนิดนึงค่ะถ้าคุณไม่เอากับคนนี้แล้วนะคะไม่เอาคน ถ้าคุณไม่โอเคกับคนนี้แล้วนะคะจะมีคนใหม่เข้ามาไหมหรือว่าไพ่ช่วยแนะนำหน่อยค่ะ นะ The World ค่ะมีคนใหม่เข้ามาแน่นอนค่ะแล้วคนคนนั้นนะคะอาจจะเป็นคนที่ใช่เลยเห็นไหมไพ่มันเป็นไพ่ของการแต่งงานเนาะ นะ มีโอกาสที่จะเจอคนคนนี้อาจจะผ่านทางออนไลน์หรือว่าการเดินทางก็ได้เขาคนนั้นอาจจะเป็นคนต่างถิ่นต่างแดน ต่างวัฒนธรรมนะคะ นะหรือจะเป็นรักออนไลน์ก็ได้นะนี่ก็คือเรื่องราวของคุณนะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ข้อความกันนะคะว่าไพ่ข้อความอยากบอกอะไรนะ เขาบอกว่าเขาเนี่ย นอนอยู่ข้ามคืนอะไรเงี้ยเขาก็ยังคงคิดถึงคุณนะ คิดถึง คำพูดที่คุณพูดนะคะคิดถึงบทสนทนาที่เคยพูดกับคุณไว้อะไรแบบเนี้ยนะคะ ต่อมาค่ะ เขายังไม่ move on จากคุณนะ เขายังไม่ move on จากคุณค่ะ มันขึ้นไพ่คำว่า still เนอะคือเขายังไม่ move on จากคุณค่ะ เขายังอยากอยู่กับคุณอยู่นะ ต่อมาค่ะ บางครั้งเขาก็สับสนค่ะว่า สิ่งที่เขาเจอนั้นมันคือความลุ่มหลงหรือความรัก อันนี้อาจจะเป็นในกรณีที่ว่าเขาอาจจะไปคุยกับคนอื่นไง นะคุยกับคนอื่นแล้วเขาก็อาจจะสับสนว่า จริงๆแล้วมันไม่จำเป็นต้องสับสนเนอะเขาก็ไปเจอกันแป๊บเดียวแต่คนที่เขาจะต้องแบบจริงจังก็คือคนที่อยู่ด้วยนะตอนนี้ก็คือความรักแน่นอนไม่จำเป็นต้องสับสนอะไรเนอะ นะคะนี่ก็คือเรื่องราวของชาวธาตุน้ำนะคะ ใครที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวกวางนะคะก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่า รายละเอียดที่กวางต้องการนะคะก็คือชื่อคุณแล้วก็ชื่อเขานะคะขอเป็นชื่อเล่นก็พอนะคะไม่จำเป็นต้องเป็นชื่อจริงนามสกุลจริงอะไรเงี้ยนะคะขอเป็นชื่อเล่นนะคะวันนี้กวางขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย